สวัสดีอีกครั้งนะคะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ The Minimalist Diary พบกับเรื่องราวเรื่องเล่าของชาว Minimalist ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีนะคะ ต้องบอกว่าเป็นเจ้าเก่ารายเดิมและเจ้าเดียวนะผู้จัดรายการ The Minimalist Diary ในรอบสัปดาห์นี้อยากจะชวนทุกท่านมาสำรวจนิดหนึ่งนะคะ ต้องบอกว่าโหเราผ่านกันมาอย่างรวดเร็วมากนะปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หรือปี สองพันยี่สิบ ที่หลายคนบอกว่าไม่อ่อนโยนเลยนะคะ นี่ขอโค้ดคำพูดหนึ่งในผู้จัดรายการของเรานะคะ คือคุณขวัญข้าวนะจากรายการ Democracy X Innovation คุณขวัญข้าวให้คำนิยามนี้ไว้ดีมากนะ ปีนี้มันไม่อ่อนโยนเอาซะเลยนะคะ คือตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ยประเทศไทยก็มีข่าวหลากหลายเนาะ แล้วจนกระทั่งมาโควิด สิบเก้า ซึ่งถึงแม้ว่าประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ในขั้นแบบพ้นขีดอันตรายมาอย่างยาวนานนะ ไม่มีผู้ติดเชื้อในประเทศมากมากกว่า หกสิบ วัน อย่างไรก็ตามในต่างประเทศสถานการณ์ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะคะ จะเห็นว่าแม่โอหลายคนนะที่เป็นผู้จัดรายการของเราเงียบไปเลยนะคะ เพราะแม่โอนี่ยุ่งมากนะ ยุ่งกับเรื่องของลูกๆนะ ทั้งเรื่องของการเรียนออนไลน์นะคะ การซื้อของเข้าบ้าน เรื่องเศรษฐกิจหลากหลายนะ เพราะอังกฤษนี่ติดเยอะแล้วเสียชีวิตค่อนข้างเยอะนะคะ และยิ่งอเมริกาเนี่ยก็เป็นประเทศที่เนื่องจากสถานที่เขายิ่งใหญ่ใหญ่โตมากนะ คน สามร้อย กว่าล้านคน ติดทีก็เป็นจำนวนต้องเรียกว่าเข้าขั้นมหาศาลนะคะ ดังนั้นปีนี้มันไม่อ่อนโยนเอาแหละ แต่ว่าอยากจะชวนสำรวจนะ ความเป็น Minimalist ของคุณ ต้องบอกว่าหลายคนนะ ต้องใช้คำนี้ได้ไหม ขออนุญาตไม่สุภาพนิดนึง ปสดมาก รวมทั้งน้องหมีนะ ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า ขึ้นมาใหม่ๆ คือตอนนั้นน่ะเรายอมรับตามจริงเลยนะว่าเรากลายเป็นคนที่แบบเหมือนเป็น non minimalist ไปเลยนะคะ เพราะว่าเราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะมีคนแบบข้าวของจะมีขายไหมอาหารจะมีขายไหมทำให้ส่วนตัวเนี่ยค่ะรีบไปกักตุนสินค้านะคะ บอกงี้เลยคือไปกักตุนแบบซื้อมาม่าซื้อข้าวสารมา ผลปรากฏว่าไงทุกท่านหนึ่งข้าวสารเนี่ยซื้อมาเยอะเกินนะคะ ซื้อมาแบบเป็นแพ็คแล้วก็ไม่รู้จะไปไว้ที่ไหนนะ เพราะว่าถ้าไว้นอกบ้านกลัวมอดมากินนะคะ ก็เลยจัดการแบบอันนี้อาจจะเป็นอะไรที่ไม่ค่อยชาญฉลาดนิดนึงนะคะ ไปเซฟไว้ในหลายๆที่รวมไปถึงตู้เย็น ปรากฏว่าผ่านไปนะคะ ระยะเวลาผ่านไปเราก็แบบอุ๊ยวันนี้ทำกับข้าวดีกว่าหุงข้าว เปิดมาปุ๊บนะคะ ปรากฏว่าสิ่งของที่เราไปซื้อมาเนี่ยมันเน่าอ่ะ ไม่รู้ว่าอาจจะเกิดจากความชื้นของตู้เย็นอะไรประมาณนี้นะ หลายคนอาจจะบอกว่าเออเราไปไว้ทำไมใช่ไหม แต่น้องมีก็คือตอนนั้นแบงค์มากนะ เอาข้าวไปไว้ในตู้เย็น แต่ว่าเป็นข้าวที่แบบถุงอะไรห่อซีลมาอย่างดีนะ เราก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าหุ้ยความชื้นมันช่างแทรกซึมนะ ก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่เราแบบได้เตือนตนเองด้วยแหละว่าโหการซื้อข้าวของกักตุนเนี่ย จริงๆสาย Minimalist เขาต้องบอกอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันเป็นข้อที่ไม่แนะนำนะคะ พอรวมไปถึงมาม่าเอ่ยนะคะ ปลากระป๋องอะไรพวกเนี้ยที่เราซื้อไว้เราก็ไม่กินนะ สุดท้ายก็ต้องบริจาคไปเป็นจำนวนมาก เพราะว่าบางทีช่วงนึงกินมาม่าเยอะเข้าคือกลัวจัดไงไม่กล้าออกจากบ้านกลัวติดโรคนี่พูดจริงนะ ปรากฏว่ามันอยู่ไปนานๆแล้วมันเบื่อ แล้วมันก็ไม่ไหวอะนะคะ สุดท้ายก็คือต้องเนี่ยอย่างที่ว่ากระจายหายไปเกลี้ยงนะคะด้วยการบริจาค ซึ่งจริงคนรับบริจาคของของเราก็อาจจะไม่ happy เหมือนกัน อ้าวมาอีกแล้ว มาม่าอีกแล้ว เบื่อจังเลยนะ ไม่รู้จะเอามาม่าได้ไปทำอะไรดี อ่ะ เดี๋ยวมาม่าต้ม มาม่าผัด นะคะมาม่าต้มยำคือมันก็วนๆอยู่ประมาณนี้นะคะเอาแหละทีนี้นอกจากเรื่องราวของการกักตุนอาหารซึ่งต้องบอกเลยว่าทำให้รู้สึกไม่เป็น Minimalist อีกประการนึงคือปีนี้ ต้องบอกงี้ค่ะหลายคนเนี่ยอยากจะให้สำรวจเนาะมันจะมีปีที่เราอ่ะเหมือนกับโหชนะปีที่แบบรู้สึกได้ปีเนี้ยเราซื้อของเข้าบ้านไม่เยอะหรือเป็นปีที่แบบไม่อ่ะรู้สึกว่าเป็นปีที่พ่ายแพ้ คือชีวิตคนนะการเป็น Minimalist เป็นก็จริงนะคิดทุกครั้งก่อนซื้อก็จริงและเรามักจะคิดว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งจำเป็นแต่สิ่งเหล่านี้มันจะเกิดการผิดพลาดได้อย่างสม่ำเสมอจริงๆนะเป็นเรื่องที่เราจะต้องเรียนรู้ไปตลอดชีวิตของการเป็น Minimalist ยกตัวอย่างของตัวเองนะคะของน้องหมีภายในรอบเจ็ดเดือนที่ผ่านมาซื้อของไปแล้วกว่าเจ็ดสิบชิ้นอันนี้ต้องโทษตัวเองเลยว่ารู้สึก fail เพราะว่าอย่างปีที่ผ่านมาปีสองพันสิบแปดเอ่ยสองพันสิบเก้าเอ่ยเนี่ยยังซื้อน้อยกว่าปีนี้นะคะปีนี้เนี่ยพอว่าเป็นเจ็ดสิบกว่าชิ้นเนี่ยซื้ออะไรไปบ้างในทุกปีน้องหมีจะต้องซื้อปากกาประมาณสักสิบสองแท่งนะคะแล้วก็คิดอยู่ทุกปีอันนี้พูดจากใจเลยนะคิดทุกปีว่าเฮ้ยทำไมเราต้องซื้อปากกาที่ใช้แล้วทิ้งคือจะมีปากกาเราเชื่อว่าหลายคนจะเป็นอย่างนี้มีปากกาบางยี่ห้อและต้องเป็นยี่ห้อนั้นเท่านั้นสีนั้นเท่านั้นที่ตัวเองอะมักจะใช้น้องหมีเป็นเช่นนั้นคือมักจะใช้ปากกาสีดำยี่ห้อหนึ่งเท่านั้นปรากฏว่าช่วงโควิด สิบเก้า อีกแล้วค่ะกลายเป็นว่าเกลี้ยงเลยไปหาที่ไหนไปหามาหลายร้านมากไม่มีนะคะพอมีปุ๊บรีบซื้อกักตุนก็คือซื้อทีหนึ่งหนึ่งในเจ็ดสิบชิ้นนั้นนับไปแล้วนะคะเป็นปากกาสิบสองแท่งของน้องหมีเพียงแต่ว่าเราก็เตือนตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะเราไม่ควรจะยึดมั่นถือมั่นบอกเลยนะถ้าไม่มีปากกายี่ห้อนี้ก็จริงๆใช้ปากกายี่ห้ออื่นก็ได้จุดประสงค์ของมันคือการเขียนเนาะแถมยังเซ็นเอกสารอะไรไม่ได้ด้วยเพราะว่าต้องใช้ปากกาสีน้ำเงินใช่ไหมแต่เราดันเป็นคนชอบปากกาดำนอกจากนี้สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องปากกามากมายก่ายกองเนี่ยคือเราควรจะไปซื้อปากกาที่มันสามารถใช้แล้วใช้ได้ตลอดไปอ่ะไม่ใช่แบบใช้แล้วทิ้งเนาะเช่นแบบปากกาหมึกซึมอ่ะสมัยเด็กๆนี่ยังใช้ได้เลยนึกในใจเนาะเพราะเด็กๆเนี่ยตอนสักปห้าปหกนะถูกบังคับให้เรียนเด็กสมัยนี้เกิดไม่ทันแน่เลยปากกาคอแรงนะซึ่งมันเลอะเทอะง่ายมากแล้วเสื้อนักเรียนก็จะเปื้อนไปด้วยแบบว่าหมึกอะไรพวกเนี้ยเซ็งสุดๆเซ็งฝุดๆไปเลยแต่เหมือนเป็นการว่าเขาบอกคอแรงเนี่ยเหมือนกับจะสอนให้เราเขียนหนังสือภาษาอังกฤษค่อนข้างสวยนะคะไม่ใช่เพื่อเหตุผลเขียนภาษาไทยด้วยนะเขียนภาษาอังกฤษถัดจากยุคปากกาคอแรงก็จะมีปากกาหมึกซึมซึ่งจำได้เช่นกันว่าอยู่ปห้าเนี่ยมีความสุขมากเพราะจะเริ่มได้ใช้ปากกาหมึกซึม ก่อนหน้านั้นคือใช้ดินสอมาอยู่ตั้งนานนะกว่าจะถูกได้รับการอนุญาตให้ใช้ปากกาทีนี้พอใช้ปากกาหมึกซึมปุ๊บเราก็มานั่งคิดถึงตรงนี้จริงๆนะท่านผู้ฟังว่าเออทำไมเราไม่ย้อนกลับไปณจุดๆนั้นอีกครั้งเดี๋ยวจะลองหาซิว่าแล้วจะมาเมาให้ทุกท่านฟังว่าแม้มันเป็นเรื่องเล็กนะแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เหมือนกันถ้าเราจะลดสินค้าเนี่ยจากสิบสองชิ้นในแต่ละปีเนี่ยให้มันเหลือชิ้นเดียวแล้วก็ใช้ปากกาอันนั้นอะไปจนกว่าจะพังนะคะข้อคิดหนึ่งอ่ะผ่านไปเรื่องปากกาแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยหยุดเถอะคุณเป็น Minimalist จริงแต่คุณไม่ได้รักโลกรักธรรมชาติเนาะในข้อนี้คุณควรจะลดการใช้ปากกาได้แหละนะประการถัดไปอีกอันนึงที่ต้อง remind ตัวเองเลยนะคือปีนี้ทำของพังเยอะมากนะคะเริ่มมาตั้งแต่คือมีคนบอกว่ามันเป็นอายุขัยของมันแต่เรารู้สึกว่าเราอาจจะเป็นคนที่ใช้ข้าวของไม่ระวัง ตั้งแต่ไดร์เป่าผมพังนะคะ นู่นพังนี่พังรถยังพังเลยต้องซ่อมนะคะ ซึ่งพอมานั่งรวมๆเงินกันเนี่ย โอ้โห ตกใจทุกท่าน เป็นเงินที่ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะคะนอกจากนั้นปีนี้เนื่องจากว่ามันเป็นโควิด สิบเก้า เราก็รู้สึกว่าพออยู่บ้านมากขึ้นทุกท่าน อันเนี้ยเราคิดว่าหลายคนเป็นอยู่บ้านนานๆแล้วรู้สึกอยากจะจัดบ้านให้มันแบบว่า feel good cozy อะไรก็ว่าไปนะคะ เลยซื้อข้าวของเข้ามาอย่างที่บ้าน ต้องมีพยายามจะจำกัดตัวเองแล้ว ปรากฏสุดท้ายไปซื้อมาจนได้ สิ่งนั้นไม่ใช่สิ่งตกแต่งบ้านนะคะ คือทั่วไปหลอดไฟอะไรเสียเราก็เปลี่ยนเนาะ แต่ว่าสิ่งที่ไปซื้อมาแล้วแบบ เอ๊ะ บางทีก็ถามซื้อมาทำไม คือไปซื้อถังขยะเพิ่มเติมมา เหตุผลก็คือว่าถังขยะเดิมเนี่ยมันอันเล็กมันไม่จุใจนะ ก็เลยอยากจะซื้อถังขยะอันใหญ่ ไปซื้อเข้าบ้านมาสองอัน มันทำให้รู้สึกอย่างนึงทุกท่าน ถามว่าถังขยะใบเดิมใช้ได้ไหม คำตอบคือใช้ได้ เพียงแต่รู้สึกอยู่ดีๆไม่ว่าดีนะ อยู่มานานและก็รู้สึกไม่ค่อยพึงพอใจกับถังขยะที่มีอยู่นะ แบบรู้สึกมาตลอดว่ามันเล็ก แต่กลายว่าพออยู่บ้านเนี่ยรู้สึกแบบอย่างรุนแรงอะรุนแรงจนกระทั่งว่าเฮ้ยเราต้องออกจากบ้านเพื่อไปซื้อนะคะ นอกจากนั้นยังมีซื้ออีกอันนึงซึ่งถือว่าเฮ้ยซื้อมาทำไมนะคะ นั่นก็คือเตารีดผ้า คืออย่างนี้ตอนที่เกิดโควิด สิบเก้า เนี่ยนะคะน้องหมีจะมีพี่คนหนึ่งนะเขาเรียกว่าคุณป้าละกันนะ คุณป้าจะคอยมารีดเสื้อผ้าให้มาทำความสะอาดบ้านให้ปรากฏพอเกิดเหตุปุ๊บลูกคุณป้านะคะแบนไม่ให้คุณป้าออกจากบ้านน้องมีนี่คือเป็นผู้ที่ได้รับผลกรรมอย่างยิ่งนะคะก็คือค่อนข้างเดือดร้อน <laughs> ต้องมาแบบทำงานก็ทำนะกลับบ้านมาก็ต้องซักผ้ารีดผ้าเองซึ่งหลายคนบอกโอ้โห come on นะคะทุกคนควรจะทำเองได้แต่ต้องบอกว่าเราเองนะเป็นคนที่ทำอะไรช้าตั้งแต่ล้างจานยันเรื่องพวกเนี้ยนะคะเรื่องบางเรื่องจะทำเร็วแต่เรื่องที่ช้าเนี่ยช้าอย่างไม่น่าเชื่อบางทีล้างจานเนี่ยล้างได้เป็น สิบถึงยี่สิบ นาทีนะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยอ่ะล้างจานเนี่ยรับผิดชอบเองแต่ว่าเรื่องรีดผ้าเรื่องอะไรที่เรารู้สึกว่าเราค่อนข้างสโลว์นะตั้งแต่ตากผ้าคือมันจะเออระเหยไปหมดเนี่ยอยากจะให้มีแบบว่ามีผู้ช่วยนะมาทำแทนปรากฏพอหยุดไปปุ๊บกลายว่าเราก็กลายเป็นโรคจิตนะรู้สึกว่าเอ้ยทุกวันนี้ที่พี่เขาเนี่ยมารีดเสื้อผ้าเตารีดผ้าเนี่ยมันเก่าแล้วแต่ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้แต่มันดูเก่าเก่าในความรู้สึกเรานะเราก็เลยจัดการเดินทางไปซื้อเตารีดมาใหม่นะเพื่อเตรียมความพร้อมที่จะรีดผ้าอย่างมีความสุขเพราะเชื่อว่าการซื้อของใหม่เข้าบ้านนะคะเพื่อว่ายังไงก็ต้องใช้อยู่แล้วอันเนี้ยแล้วก็อันเก่าเนี่ยก็จะทิ้งไปเพราะว่ามันบางทีใช้ใช้อยู่เนี่ยมันก็คือมันเก่าจริงๆอะไรเงี้ยนะคะปรากฏว่ากำลังจะได้ลองใช้นะคะคุณป้าแม่บ้านก็บอกว่าน้องหมีขอกลับเข้ามาเหมือนกับช่วงนี้โควิดค่อนข้างซาแล้วขอกลับเข้ามาทำงานอีกครั้งจะได้ไหมนะคะซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าอ้าวโอเคเวลคัมดีใจลิงโลดเลยนะตอนที่ป้าเขาบอกลิงโลดมากแต่ปรากฏทุกท่านป้าไม่ยอมใช้เตารีดนะคะกลายว่าก็ยังใช้ของเดิมเพราะชอบแล้วสุดท้ายสิ่งที่น้องหมีคิดขึ้นมาไปซื้อมามันไม่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเลยอันนี้คือความดราม่าอย่างหนึ่ง <laughs> พูดจริงๆก็รู้สึกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่รู้สึกจริงๆนะว่าซื้อมาเสียเปล่า พอสมควรนะแต่ว่าไม่กล้าทิ้งเอาแหละแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้ลดลงไปในปีนี้นะนี่ก็พูดถึงสิ่งของที่ซื้อมาก่อนว่ามันมีทั้งของที่แบบไม่จำเป็นนะของที่ซื้อมาแล้วก็รู้สึกเหมือนกับคนไม่รักธรรมชาติชอบกลนะคะแต่ว่ามีสิ่งหนึ่งในปีนี้ที่รู้สึกว่าเฮ้ย feel good นั่นก็คือการเก็บสะสมขวดทั้งหลายที่เราชอบทานนะคะไม่ว่าจะเป็นน้ำดื่มไม่ว่าจะเป็นอะไรเงี้ยแล้วก็นำแบบเก็บไว้เป็นถุงใหญ่ๆเนาะพอครบสติครบเซตเนี่ยเราก็ทำการบริจาคแต่เดิมเนี่ยจะบริจาคกับคุณยายท่านหนึ่งแต่แบบตอนนี้เป็นห่วงมากคุณยายที่เป็น friend ของน้องหมีเนี่ยอายุแปดสิบห้าท่านไม่มาเก็บขยะเรียกได้ว่าไม่เจอกันเป็นเดือนแล้วจนกระทั่งเราเราของเงียบแล้วกันคือเราเป็นห่วงจริงว่าเอ๊ะท่านเป็นอยู่ยังไงเพราะว่าไม่ได้ add friend กันทาง Facebook ไม่รู้ท่านเป็นไงบ้างก็ฝากความเป็นห่วงจากตรงนี้เนี่ยในจิตใจของเราเนาะแต่ว่าเนื่องจากเราก็แบบเอ๊ะขยะมันก็เพิ่มขึ้นทุกวันที่เราเก็บนะคะพวกขวดพวกอะไรเงี้ยเศษขวดก็เลยเอาของเหล่านี้ไปบริจาคที่มหาวิทยาลัยไปบริจาคที่คณะแล้วก็เอาเสื้อผ้าที่ตัวเองแบบพยายามจะหาที่ที่พูดตรงๆนะคือบริจาคเสื้อผ้าไปก็หลายครั้งแล้วนะคะก็ยังจะมีเสื้อผ้าที่รู้สึกว่ารอบเนี้ยเอาเถอะเราขอแบบล็อตอีกล็อตใหญ่ละกันถือว่าบริจาคเสื้อผ้านะต้องบอกว่าส่วนตัวเสื้อผ้าไม่เยอะไม่เยอะจริงๆเพราะว่าคือใส่อยู่ก็ไม่กี่วันแต่ว่ามันจะมีเสื้อผ้าที่เราได้มาเสื้อผ้าที่แบบสมมติไปงานแต่งต้องบังคับตัดชุดเนี่ยหรือว่าไปงานแต่งต้องบังคับใส่เสื้อทีมอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอะไรที่ใช้แล้วครั้งเดียวเนาะแต่ว่ามันเป็นกิจกรรม crowdfunding ของประเทศไทยแลนด์นะคะเย้เฮนะคะซึ่งแปลว่าเราก็ต้องทำตามกระแสสังคมเนาะถึงแม้เราจะแบบปีนึงไปงานแต่งน้อยแล้วนะถือว่าน้อยมากเมื่อเทียบกับคนอื่นนะแต่ว่าก็อดไม่ได้เพราะเราบางทีต้องเป็นเพื่อนเจ้าสาวเป็นพิธีกรอะไรเงี้ยมันก็ต้องตามน้ำเข้าไปปรากฏเหล่านี้เนี่ยก็กองสุ่ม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 อย่างไรก็ตามเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะจะบริจาคใครคิดอยู่นานมากทุกท่านในที่สุดแล้วเราก็เลยตัดสินใจเอาของเหล่านี้ไปที่คณะแล้วก็บอกว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยเกรงใจเพราะว่าไม่รู้ว่ามีใครจะเอาหรือเปล่าปรากฏสุดท้ายสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในสามโลกในความคิดของเราก็คือว่าเรามัวแต่คิดถึงคนที่อยู่ไกลๆเช่นแบบเนี้ยไปบนดอยเอาของไปบนดอยนะคะเอาของไปบริจาคที่ภาคนู้นภาคนี้หรือว่ามีใครแล้วบริจาคไหมมูลนิธิกระจกเงาเป็นยังไงกลายเป็นว่าคนใกล้ตัวเราก็คือคุณป้าแม่บ้านนะอย่าเรียกคุณป้าเลยเพราะหลายคนอายุน้อยกว่าเราเยอะมากนะคะคุณพี่แม่บ้านคุณน้องแม่บ้านทั้งหลายเนี่ยที่ทำงานอย่างอย่างไม่ย่อท้อนะเพราะเด็กทิ้งขยะเยอะจริงๆอันนี้นึงขอเมาหน่อยนะในในคณะของเราเนี่ยกลายว่าคนเหล่านี้เนี่ยเรากลับหลงลืมคือเราอ่ะมักจะคิดว่าเอ๊ะเขาคงไม่ใส่มั้งเสื้อผ้าที่เรามีหรือว่าใส่แล้วอาจจะไม่พอดีไซส์อาจจะใหญ่เกินไปนะไม่พยายามพูดว่าไซส์เล็กเกินไซส์อาจจะใหญ่เกินไปแต่เราไม่เคยถามเขาว่าว่าเฮ้ยคนใกล้ตัวแท้ๆนะคนที่ช่วยเราอยู่ทุกวันคนที่ช่วยทำความสะอาดบริเวณรอบห้องเรานู่นนี่นั่นสุดท้ายพอตัดสินใจเอาไปปุ๊บแล้วรู้สึกดีใจมากนะที่แบบอืมได้ทำสิ่งนั้นนะเพราะว่าในเวลาต่อมาเนี่ยเราก็ลืมไปแล้วก็มีคนไปจัดการเขาบอกว่าไปจัดการแจกบางคนก็บอกอุ้ยเสื้อสวยอะไรก็ขอบคุณเราก็ไม่ได้คิดอะไร ผ่านไปสักระยะหนึ่งเราก็เดินผ่านน้องแม่บ้านคนหนึ่งเนี่ยนะน้องก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วนะคะอาจารย์เราก็งงอะไรเรียบร้อยเหรอเดินผ่านอยู่ดีคนเราเดินมาแล้วก็แบบพูดเรื่องนี้แล้วเขาก็เหมือนชี้มาที่ตัวเองนะชี้บอกว่าเนี่ยเสื้อของอาจารย์ไงเราก็ยังบอกโอ้ยคุณแบบว่าคุณใส่แล้วดูดีจังเลยแบบเนี่ยก็ยังเราก็ยังแซวโอ้คุณใส่แล้วดูดีจังเลยเพราะว่าเราใส่เนี่ยมันค่อนข้างติดพุงอะไรอย่างเงี้ยก็หัวเราะกันเถอะนะกลายว่าสิ่งเนี้ยมันทำให้เราคิดจริงๆว่าเฮ้ยบางทีเรามองไปที่อะไรที่มันไกลอ่ะแต่กลับลืมคนที่ใกล้ตัวนะคะแหมวันนี้กลายเป็นเรื่องที่เหมือนกับเรื่องกึ่งแนวครอบครัวดราม่าชีวิตยังไงชอบกลนะเอาละก็เลยอยากจะชวนทุกท่านนี่แหละมาสำรวจพฤติกรรมในรอบเจ็ดเดือนที่ผ่านมาว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างและเราเข้าสู่เดือนที่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะถือว่าเป็นห้าเดือนก่อนที่จะเข้าสู่ปีที่เราคาดว่ามันจะดีขึ้นนะหลังจากนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ฉดไฉนะที่สดใสที่รอท่านอยู่นะหวังว่าห้าเดือนหลังจากนี้คือพอสำรวจตัวเองปุ๊บคืออยากสำรวจช่วงนี้จริงๆไม่รู้เป็นไรนะไม่อยากสำรวจครึ่งเดือนครึ่งปีก่อนหน้านี้ด้วยนะต้องเป็นช่วงนี้เท่านั้นรู้สึกว่าเออทุกท่านพอมันเริ่มคลี่คลายสถานการณ์หลายๆอย่างนะคนเริ่มกลับมามีงานทำหรือว่าถ้า work from home หลายคนรู้สึกเบื่อมากตอนนี้หลายที่ก็ work at office ไปแล้วใช่ไหมคะอยากรู้จริงๆนะว่าพฤติกรรมท่านเป็นอย่างไรบ้างและห้าเดือนนี้ท่านมีแนวโน้มว่าท่านอยากจะปรับปรุงอะไรอันนี้ก็อยากจะให้มาเมาส์กันสักหน่อยเพราะอยากฟังนะส่วนตัวน้องมีเองคือเจ็ดเดือนที่ผ่านมาถือว่า fail นะถือว่า fail เลยในฐานะของการเป็น minimalist ในการที่พยายามจะประกาศตนกับท่านผู้ฟังว่าเฮ้ยเราเนี่ยเป็น minimalist อย่างนั้นนี้โม้จริงๆนะคะแต่ห้าเดือนหลังจากนี้ก็มีความตั้งใจว่าจะซื้อของน้อยลงหรือว่าของที่ไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยก็จะไม่ซื้อจะไม่ซื้อโดยความหุนหันพลันแล่นคิดแล้วค่ะว่าวันที่เราซื้อของเยอะๆเช่นวันที่ไปซื้อเตารีดผ้าอะไรพวกเนี้ยมันเป็นวันเดียวกับซื้อถังขยะคือเหมือนพอนานๆจะเข้าห้างทีนะเข้าไปที่ Tesco Lotus ปุ๊บคือมันเห็นแล้วมันรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้ก็เกี่ยวอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับเราอันนี้ต้องซื้อเป็นเช่นนี้ทุกท่านคือจะไม่โกรธตัวเองเลยนะถ้าซื้อของประเภทเช่นนะที่มันต้องใช้อยู่แล้วสบู่นะเพราะอย่างน้อยคือซื้อไปเหอะสองปียังไงใช้หมดแน่นอนนะซันไลอะไรแบบเนี้ยปรากฏไปซื้อของแบบเนี้ยซึ่งจริงๆตัวเองก็ก็มีอยู่แล้วเพียงแต่ไม่พึงพอใจคืออยู่บ้านมากไปนะช่วงที่ผ่านมาก็อยากจะไปซื้ออีกอย่างนึงแต่เราไม่แน่ใจเราคิดว่าทุกท่านน่ะอาจจะชอบนะคือส่วนตัวเป็นคนชอบพวกอโรมาเทอราปีนะคะตอนที่อยู่ที่ต่างประเทศเวลาเขียนงานเขาบอกว่าเฮ้ยกลิ่นส้มอ่ะมันช่วยให้ท่านแบบเหมือนตั้งใจเขียนงานได้คือไม่ขนาดนั้นแต่แบบช่วยให้ท่านรู้สึกสดชื่นเราก็เลยแบบเอาพวกสารกลิ่นส้มเนี่ยนะมาใส่ในเครื่องที่มันเป็นเครื่องพ่นแบบพ่นอากาศอะไรแบบนั้นนะและก็ไปเดินผ่านมูจินี่เดินห้างไม่ได้ทุกท่านเดินห้างปุ๊บเนี่ยมีกิเลสทันทีคือต้องมีเคยซื้อตัวเครื่องนี้มานะแล้วพอใช้ปุ๊บมีความสุขมากแถมใช้เสร็จจำได้ตอนนั้นนะจะกลับอังกฤษก็ขายทุกอย่างทิ้งไม่ขายก็บริจาคเจ้าเครื่องมูจิเนี่ยเราขายแล้วขายได้ในราคาที่เราซื้อมาคือแปลว่าเหมือนกับเราใช้ฟรีมาตลอดโอ้โหดีใจมากแต่กลายว่าแหมคิดถึงเครื่องนั้นมากแล้วเดินผ่านมูจิปรากฏว่ามีขายทุกท่านเราก็ยังนึกถึงกลิ่นส้มนั้นแล้วก็นึกถึงว่าพอเปิดปุ๊บมันก็จะมีไฟแบบ หรี่ๆนะไฟแบบสามารถเลือกได้อะไรเงี้ยพอเป็นไฟแบบส้มๆนะแล้วก็เป็นกลิ่นส้มลอยคลุ้งอุ้ยมันทำให้เราอันนี้คือคิดไปเองอุ้ย alert เวอร์นะคะ aromatherapy สุดฤทธิ์อยากจะไปซื้อยังดีนะที่ฉุดรั้งตัวเองไว้ซื้อแค่พวกที่วางเตารีดผ้าพวกนั้นนะยังแบบเหมือนจะไปละทุกท่านจริงๆจะไปจะไปเออไม่ซื้อนะแต่ก็ไปได้สิ่งอื่นมาแทนคือต้องมีอ่ะพูดอย่างนี้เครื่องนอนอะไรก็ไปซื้อใหม่เออเนี่ยแอบบอกทุกท่านอย่าไม่เรียกแอบมาบอกตามตรง มันทำให้รู้สึกว่าจริงๆนะการอยู่บ้านมากเกินไปเนี่ยค่อนข้างปสดแล้วนะคะในรอบจะห้าเดือนเจ็ด หกเดือนเจ็ดเดือนที่ผ่านมานะก็คือว่าอยู่ดีๆเหมือนแต่จริงอันเนี้ยตั้งใจมานานแล้วเราอะรู้สึกว่าหมอนที่นอนไม่สบายนะคอเคออะไรมันเหมือนกับหลายครั้งที่แบบไม่นอนหมอนอะนอนกับพื้นราบแทนละเพราะว่าหมอนมันยังไงไม่รู้ก็เลยไปซื้อหมอนเซตใหม่มาเซตหนึ่งซึ่งก็ไม่ได้ทดลองก่อนปรากฏแต่เดิมหมอนยวบไปอันนี้คือหมอนสูงเกินนะนอนไม่หลับอีกกลายว่าสุดท้ายเทินผ่านมูจิหมอนที่ถูกชะตาและถูกโฉลกมากที่สุดคือหมอนมูจินะซึ่งแบบมันนุ่มอ่ะมันฟิมันกำลังพอดีทำให้รู้สึกอีกอย่างว่าก่อนที่จะซื้ออะไรทุกท่านอันนี้พูดจริงๆจากใจนะขอให้ทดลองก่อนดังนั้นเป็นอะไรที่จะบอกว่าถ้าเราซื้อของออนไลน์อ่ะน้องหมีคิดว่าอันนี้จะเป็นปัญหาเราเชื่อว่าคนที่ซื้อของออนไลน์เพราะส่วนตัวเคยเป็นการซื้อของออนไลน์มีจำนวนมากที่แบบวิซื้อมาแล้วบางทีซื้อจาก eBay สมัยที่แบบเป็นบ้านะชอบ bid ของจาก eBay หรือว่าชอบซื้อของจาก Amazon อะไรเงี้ยสมัยอยู่ต่างประเทศปรากฏซื้อมาปุ๊บมีหลายครั้งคือยังดีเมืองนอกนะถ้าซื้อจากแบรนด์จริงๆอ่ะเราสามารถไป return ได้หรือว่าถ้าผู้ขายแบบบางทีแบบเราถึงขั้นมีวันหนึ่งเสื้อเนี้ยซื้อปุ๊บเฮ้ยมันก็ตรงปกอยู่แต่มันไม่สวยอย่างในรูปอะไรอย่างเงี้ยเราก็ถึงขั้นหาตำหนิว้ายเจอพอดีอะไรเงี้ยเหมือนเสื้อแบบมีรอยคราบอะไรเงี้ยก็ส่งคืนตอนนั้นซื้อเสื้อมือสองจำได้คือเหล่านี้นะเราเลยเชื่อว่าการซื้อของออนไลน์มันจะเจออะไรที่แบบเออสุดท้ายแบบใช้ได้บ้างใช้ไม่ได้บ้างนะอย่างล่าสุดคือไปซื้อตามหลายแหล่งอันนี้ไม่บอกชื่อแล้วกันเดี๋ยวโดนฟ้องเนาะจะไปซื้อเครื่องมือที่มันเกี่ยวกับการเรียนการสอนนะซึ่งรู้สึกว่าเออค่อนข้างจำเป็นก็คือซื้อ pointer ว่าไง สิ่งแรกที่วนเวียนก็คือว่าขอซื้ออันที่ถูกที่สุดนะคะเพราะอะไรไม่รู้ทำไมไม่ซื้อของดีๆไปเลยก็ไม่รู้นะซื้อปุ๊บร้อยกว่าบาทว้ายถูกจังเลยเหมือนถูกเหมือนได้ฟรีใช้ไม่ถึงสิบครั้งทุกท่านพังนะคะก็เป็นอะไรซะอย่างนี้ก็เลยรู้สึกว่าเอออันนี้อาจจะฝากไว้อีกอันนึงขออนุญาตที่ว่า episode นี้อาจจะดูเว่นเวอร์นะแต่เราตั้งใจจะมาให้ทุกท่านรีวิวชะตาชีวิตของตัวเองในรอบเจ็ดเดือนนะคะถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเป็นยังไงบ้างในรอบสัปดาห์นี้อยากเมาส์มามาหน่อยเราคิดถึงทุกท่านมากนะคะต้องบอกว่าในช่วงหลายๆสัปดาห์นี้ต้องมีวุ่นเวอร์นะเดี๋ยวจะเอาเรื่องราวที่วุ่นเวอร์เนี่ยมาเล่าให้ฟังว่าการวุ่นแล้วอยู่กับคนมากสติสตางค์เป็นอย่างไรบ้างนะแต่สำหรับวันนี้เนี่ยเราก็ถือว่าเป็นการรีวิวแหม my seven months นะคะถ้าเกิดว่าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็อีกสองเดือนก็คลอดแล้วเนาะ <laughs> แต่นี่เว้นไว้ก่อนนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะที่แบบว่าอยู่ฟังกันจนจบรายการนะก็ไม่มีของรางวัลอะไรจะให้เพราะเราเป็น minimalist อย่างไรล่ะทุกท่านเนาะสำหรับสัปดาห์นี้ต้องขอขอบคุณมากจริงๆค่ะแล้วก็เราเจอกันใหม่ในรอบสัปดาห์หน้านะพบกันใหม่เนาะในวันจันทร์วันนี้ไปก่อนนะสวัสดีค่ะ